ลืมนะคะ ดาวพฤหัสของชาวราศีมิถุนเนี่ยมาจากเรื่องคนรัก
ค่ะ
มาจากเรื่องการงาน
อ่า
แล้วมาอยู่ในภพลาภะนั่นหมายถึงโชคลาภ
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์
อาจารย์พิมพ์ค่ะ
อาจารย์ปรางค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีนะคะ ได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะ ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า แสดงอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง
ดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งองค์ความรู้ วิชาการ การวางแผน การศึกษา การขยับขยายเติบโต การได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ความยุติธรรม ความโชคดี และความอุดมสมบูรณ์ ตัวแทนของอาชีพที่ต้องถ่ายทอดความรู้ อาชีพที่ให้คำแนะนำ คำปรึกษา กิจการจากต่างประเทศ นักโหราศาสตร์และโหราจารย์ค่ะ
การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมของดวงชะตาชาวราศีมิถุนค่ะ สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและชาวราศีมิถุนได้เลยค่ะ หากอยากทราบดวงชะตาแบบเจาะลึกส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
แคปชั่นของชาวราศีมิถุน
รักก็มาลาภก็ม
รักก็มา ลาภก็มีอ่าเราจะแบ่งการทำนายออกเป็นเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ
ี เรื่องโดดเด่นของชาวราศีมิถุนมีอะไรบ้างคะอาจารย์พิมพ์
ค่ะ เรื่องโดดเด่นของชาวราศีมิถุนเนี่ยนะคะ อาจารย์พิมพ์ก็ให้โดดเด่นไว้ด้วยกันสี่ข้อด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้ย
มากไปไหม
ไม่มากหรอกค่ะ
โอเค คนโสดนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนที่ดี คนที่ใช่เข้ามาสนับสนุนคบไปอยู่ด้วยแล้วทำให้เราเจริญรุ่งเรือง
นะ ว้าวอ่า
อ่านั่นหมายถึงว่าใครที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ คุณก็พิจารณาเป็นพิเศษดูไปอาจจะเข้ามาเยอะหน่อยช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณก็คัดกรองหน่อยแต่อย่างไรเสียคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่ดี
อื ม ดี
คนดีๆเข้ามาอืม
ดี อ่าเขาเรียกว่าส่งเสริมมีโชคมีลาภ
ถูกใช่เข้ามาแล้วทำให้เราแบบเจริญรุ่งเรือง
อ่าให้ เราเจริญรุ่งเรืองมั่นคงอ่า
ใช่ค่ะ อันนี้คือสำหรับคนโสดนะคะ
<laughs> ค่ะ
มีโอกาสเด่นๆตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ และสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่หรือคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะคะ
อ่า เป็นไง
คนรักก็จะมาสนับสนุนในเรื่องของการงานนะคะ
อ่า นั่น
หรือได้ร่วมลงทุนทำธุรกิจกับคนรักนะคะ
อือฮึ
แล้วธุรกิจที่ทำนั้นนะคะ เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่ด้วย พอทำเสร็จแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย เหมือนกับ
อ่า
ทำงานกันแล้วได้ทั้งความรักได้ทั้งการร่วมมือ งานก็ใหญ่เงินก็ใหญ่เข้ามาแบบประสบความสำเร็จแบบปังมาก
เขาเรียก อ่า แสดงว่าคนรักนี่จะเข้ามาส่งเสริมเราหรือสนับสนุนเราได้มากกว่าเดิมที่ผ่านมา
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเพราะอย่าลืมนะคะ
อ๋อ
ดาวพฤหัสของชาวราศีมิถุนเนี่ยมาจากเรื่องคนรัก
ค่ะ
มาจากเรื่องการงาน
อ่า
แล้วมาอยู่ในภพลาภะนั่นหมายถึงโชคลาภ
อ่า ค่ะ
อืมอะไรอย่างเงี้ยคือ
นั่นเลย
แล้วเรือนตรงนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคไม่พอ อยู่ในเรือนคู่สมพลอีก
ว้าว
คือมันดีทุกมุมเลยสำหรับดาวพฤหัสของคนราศีมิถุน
<laughs> ไม่ปังไม่ไหวแล้วว่างั้น
ถูกต้องค่ะ ไม่ได้เข้าข้างตัวเอง
<laughs> อ่า
ตำราครูบาอาจารย์บอกไว้แบบนี้
อ่าค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือสำหรับคนที่มีคู่แล้วจะโดดเด่นในเรื่องนี้นะคะสำหรับนักธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณมีโอกาสเซ็นสัญญากับโครงการใหญ่ๆ หมายถึงว่างานที่คุณเสนอไปเนี่ย คุณจะได้เซ็นสัญญาได้รับงานนั้นจ็อบนั้น
อืม
ซึ่งเป็นงานใหญ่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเขาเรี้ยกว่าโชคหลายชั้นเลย
โอ ใช่ เพราะฉะนั้นนะ ตอนนี้ชาวราศีมิถุนเมื่อมันดีขนาดนี้ คุณก็พยายามเสนอโปรเจกต์ใหญ่ๆ สิบสอง ปีกลับมาตรงนี้ครั้งหนึ่ง
โอ้โห
ถ้าคุณไม่ดูงานใหญ่ๆ ดูแค่งานเล็กๆเนี่ย เสียดาย เสียดายดาวที่มาในมุมที่ดี แต่ว่างานเล็กก็ทำไป งานใหญ่ก็ทำมาโอกาสที่จะได้เนี่ย
อ่า
งานใหญ่ๆเลยอะค่ะ
แต่โอกาสงานใหญ่จะเยอะกว่า
เยอะ
เขาเรียกว่ามันเห็นชัดเจน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดาวที่ได้ตำแหน่งราชาของที่ได้ก็ต้องใหญ่
ค่ะ
อืมนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับบางคนนะคะ อาจจะได้ partner ร่วมลงทุนธุรกิจ อ่ะ บางที
อืม
บางทีแบบเหมือนแบบเราอยากทำงานเนี้ย งานมันใหญ่
อืม
ใหญ่เกินไปทุนเราอาจจะไม่พอ
ค่ะ
เราก็อาจจะแบบมีเพื่อนมาร่วมลงทุนตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหรืออยู่ๆมีคนที่เขามีทุนเฮ้ยฉันอยากร่วมทุนกับเธอด้วยเออเธอทำโครงการนี้เอาดีนะฉันอยากร่วมด้วยอ่าแต่ฉันจะออกเงินให้เธอทำไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้ค่ะก็คือมีมีมี
โอ้ดีเลย
partner มาร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันใหญ่เกินไปเราจะได้ตรงนั้นเข้ามาอย่างนี้นะคะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
และข้อที่สี่สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและเงินเดือนเพิ่มขึ้นอ่า
ว้าว
โหยดีหลายอย่างเลยค่ะ
เอ๊ะสรุปแล้ว
ผลงานที่ทำเนี่ยเหมือนเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะเราลุยเราทำความสำเร็จมาแน่นอน
ค่ะ
และอันนี้คือเรื่องดีๆของชาวราศีมิถุน
ค่ะ
ทีเนี้ยเรามาดูในเรื่องของข้อควรระวังหรือเรื่องที่ต้องระวังของชาวราศีมิถุนมีอะไรบ้างคะอาจารย์ปาง
อ่าข้อควรระวังนะคะของชาวราศีมิถุนนะคะคนที่มีครอบครัวอาจารย์พิมพ์ก็มีเกณฑ์เกณฑ์เรื่องอะไรนะก็เรื่องของความหึงหวงนะคะอ่าเขาเรียกว่าบางทีตัวเอง
อื มค่ะ รักมากไปหน่อย
อ่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องไปพบปะ partner หรือไปคุยหรือการเดินทางหรือการประชุมการ meeting อะกับคนกลุ่มใหม่หรือการงานของเราทำให้คู่ชาวมิถุน
อืม อืม อืม
หวงเอ็มช่วงนี้ไม่มีเวลาให้ฉันเลยอ่าช่วงนี้ทำไมออกบ่อยจังทำไมแต่งตัวสวยทำไมโอ้โหรู้สึกว่า popular จังเมียฉันอ่า
อืม อืม ก็อย่างนี้สิอาจารย์ปาง คือจะบอกว่าไปตรงไหนก็เช็คอินให้เขาเห็นว่าเราอยู่ตรงไหน <laughs> จะได้รู้ว่าโอเคอยู่ตรงนี้แล้วนะ
<laughs> อ่า
หรือก่อนเข้าประชุมก่อนอะไรก็โอเคอยู่ตรงนี้ทำตัวให้เป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องอาจารย์พิมพ์เพราะฉะนั้นคนชาวราศีมิถุนเนี่ยจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่อย่าลืมการติดต่อ
อ
กับืคู่บอกเขาเลยตอนนี้ฉันกำลังทำนี่ทำนี่นิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะส่งไปอ่ะเพื่อเขาจะได้ออกโอเคยังนึกถึงฉันอยู่นะไม่ได้ทอดทิ้งนะเออ
ม
<laughs> อย่างนี้นะคะ
อืมมาเรื่องงานจริง
ใช่เพราะฉะนั้นคือบอกเขาคือหรือคุยกันหรือหากมีความไม่เข้าใจกันควรคุยแล้วมันก็จะไม่มีปัญหานะคะอ่ะส่วนคนโสด <laughs> ก็จะมีคนเข้ามาเยอะนะคะ
ๆอืม
เนื้อหอม
ช่วงนี้คนมาขายขนมจีบเยอะ
อ่านั่นเลยนะทำนองนั้นเลยนะคะคนเข้ามาแต่ก็ต้องสแกนอ่าเข้ามาเรื่องอะไรอ่ะจะมาอ่าอ่าเห็นว่าฉันกำลัง
อืมค่ะ รุ่งปัง
รุ่งเอ่อปังหรือกำลังโอ้โหแบบแบบหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าหรือโปรเจกต์โครงการกำลังใหญ่อ่าเข้ามาแอบแฝงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังหน่อย
อ๋อ ก็คือเหมือนใช้เราเป็นตัวสร้าง connection ใหม่ให้เขาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นระมัดระวังสแกนดีกว่านะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา
อาจารย์ปางพิมพ์มองว่าถ้าจะสแกนเองมันลำบากนะให้หมอดูช่วยสแกนดีกว่า <laughs> จริงนะเพราะว่า
<laughs> ใช่
ดวงแต่ละคนน่ะมีดาวรองรับที่แตกต่างกันออกไป
ถูกต้องค่ะ
มุมตรงเนี้ยมีดาวอะไรอยู่มีเกณฑ์ที่จะโดนหลอกมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จไหมเพราะฉะนั้นน่ะคุณมาให้ทีมเราช่วยเช็คช่วยตรวจให้ดีกว่า
ใช่เขาเรียกว่าอย่ามองอะไรในแง่ดีซะหมด
อืมจะได้ไม่พลาด คือมาเช็คดวงกับพวกเราเอาไว้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดเราเชื่อว่าคนที่ทำธุรกิจหรือคนที่มาอยู่ตรงจุดนี้คุณมีคำตอบของคุณอยู่แล้วคุณแค่ลองเช็คดูว่าไอ้คำตอบที่เราให้อะมันตรงกับของคุณไหมแค่นั้นเองค่ะท้ายนี้นะคะอาจารย์พิมพ์ขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนนะคะความรักก็โดดเด่นมีเรื่องดีๆมีทุกๆวันมีแต่คนรักนะคะโชคลาภก็มีเข้ามาทุกวันไม่ขาดสายตลอดเวลานะคะให้ทุกทุกวันเป็นมีแต่เรื่องดีๆนะคะของชาวราศีมิถุนค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง อาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนนะคะได้โปรเจกต์โครงการใหญ่ๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกส่วนตัวนะคะติดต่อมาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะ
ค่ะ
ร่วมสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดขอบคุณทางช่อง YouTube และส่งดาวให้ทางช่อง Facebook ให้เรานะคะ
อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะคะสามารถแนะนำมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ